รถกี่ CC ต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่บ้าง ก่อนไปดูภาษีรถยนต์ค่ะ สามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อเช็คเบี้ยประกันตามรถของคุณรุ่นรถของคุณ และมีบริษัทประกันภัยชั้นนำให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ บริษัทเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภาษีรถยนต์ สี่ ประตูขนาด หนึ่งพัน CC มาพูดถึงรถ หนึ่งพัน CC ที่ขนาดเล็กที่สุดเลยนะคะ โดยมีค่าภาษีที่ต้องจ่ายในแต่ละปี ห้า ปีแรกเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่ปีที่ หก เป็นต้นไปจะมีค่าภาษีลดลงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยรถรุ่นนี้ค่ะ หนึ่งพัน CC สี่ ประตูจะมีค่าภาษีตั้งแต่ปีที่ หก เป็นต้นไป ดังนี้เลยค่ะหก ปีค่ะ ราคาจะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ บาทค่ะ เจ็ด ปีราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท แปด ปีอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ บาท เก้า ปีราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ บาท และ สิบ ปีขึ้นไปราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเองค่ะ ข้อที่สอง รถยนต์ สี่ ประตูขนาด หนึ่งพันสองร้อย CC รถยนต์ สี่ ประตูขนาด หนึ่งพันสองร้อย CC ก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ดังนั้นภาษีก็เพิ่มขึ้นมานิดเดียวตามไปด้วยค่ะ โดยภาษี ห้า ปีแรกจะอยู่ที่ปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ตั้งแต่ปีที่ หก เป็นต้นไปก็จะถูกลดภาษีลงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตั้งแต่ปีที่ หก เป็นต้นไป รถยนต์ หนึ่งพันสองร้อย CC สี่ ประตูมีค่าใช้จ่ายภาษีดังนี้ค่ะปีที่ หก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทค่ะ ปีที่ เจ็ด ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ บาท ปีที่ แปด อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ บาท ปีที่ เก้า ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท และปีที่ สิบ เป็นต้นไป ค่าภาษีจะเหลือแค่ หกร้อย บาทค่ะ ข้อที่ สาม ภาษีรถยนต์ สี่ ประตูขนาดเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย CC สำหรับรถยนต์ สี่ ประตูขนาด หนึ่งพันห้าร้อย CC เนี่ยถือเป็นรถยนต์ขนาดมาตรฐานนะคะ CC มาตรฐานที่คนใช้กันเยอะมากเลยค่ะ โดยจะมีค่าภาษีแต่ละปีนะคะ ตั้งแต่ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ห้า อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตั้งแต่ปีที่ หก จนถึงปีที่ สิบ เป็นต้นไปนะคะ จะก็จะถูกลดลงที่ประมาณ สิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดค่ะ ดังนั้นค่าภาษีตั้งแต่ปีที่ หก จนถึงปีที่ สิบ เป็นต้นไปจะมีค่าใช้จ่ายดังนี้ค่ะปีที่ หก ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ ปีที่ เจ็ด อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท ปีที่ แปด จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ปีที่ เก้า อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และปีที่ สิบ จะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ข้อที่ สี่ ภาษีรถยนต์ สี่ ประตูขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย CC ภาษีรถยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย CC สี่ ประตูนะคะ ห้า ปีแรกจะมีค่าใช้จ่ายภาษีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ โดยตั้งแต่ปีที่ หก เป็นต้นไปก็จะมีการลดค่าภาษีลง สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมีค่าใช้จ่ายตั้งแต่ปีที่ หก ดังนี้ค่ะปีที่ หก ค่ะ ค่าภาษีจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ปีที่ เจ็ด จะอยู่ที่ สองพัน บาท ปีที่ แปด จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปีที่ เก้า จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และปีที่ สิบ เป็นต้นไป ราคาภาษีจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ห้า ภาษีรถยนต์ สี่ ประตูขนาด สองพัน CC ค่าภาษีรถยนต์ สี่ ประตูขนาด สองพัน CC นะคะ จะมีค่าภาษีตั้งแต่ปีที่ หนึ่ง จนถึงปีที่ ห้า เป็นฟิกเลยนะคะ อยู่ที่ ส องพันเก้าร้อย บาทค่ะ และตั้งแต่ปีที่ หก เป็นต้นไปก็จะได้รับการลดค่าภาษีที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตั้งแต่ปีที่ หก เป็นต้นไปจะมีค่าใช้จ่ายภาษีดังนี้ค่ะ ปีที่ หก ค่ะ ราคาภาษีจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบ บาทค่ะ ปีที่ เจ็ด ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบ บาท ปีที่ แปด ราคา สองพันสามสิบ บาท ปีที่ เก้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท และปีที่ สิบ ราคาภาษีจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และขนาดเครื่องยนต์สุดท้ายค่ะ กับ สี่ ประตู สามพัน CC มีค่าภาษีเท่าไหร่ไปดูกันค่ะสำหรับรถยนต์ สี่ ประตูขนาด สามพัน CC นะคะ มีค่าใช้จ่ายภาษีที่ก้าวกระโดดมากเลยค่ะ โดย ห้า ปีแรกจะมีภาษีอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทต่อปีนะคะ และตั้งแต่ปีที่ หก ไปก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าใช้จ่ายภาษีดังนี้ค่ะ หก ปีค่ะ จะอยู่ที่ หกพันสองร้อยสิบ บาทค่ะ ปีที่ เจ็ด จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ปีที่ แปด จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบ บาท ปีที่ เก้า จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท และปีที่ สิบ จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับกิจกรรมดีๆประจำเดือนค่ะ คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนได้เลยเพื่อรับของรางวัลมากมาย แล้วก็ลุ้นรับเบี้ยประกันราคาพิเศษด้วยค่ะ